อ๋อให้ลงทุนขายน้ำปั่น
อ่าสวัสดีค่ะ เนี่ย
ตอนนี้ก็ตั้งกล้อง
ตั้งกล้องก่อนนะ นี่นะคะ
จ๊ะเอ๋
จะเอเอามามามา
มาแล้ว
เดี๋ยว
สี่สว
รวมตัวกันนะคะสี่สว
สี่สวมารวมกันแล้วนะ นะมา
สี่สวรวมตัวกัน
เจ้ยก็เตรียมกระเป๋าใบใหญ่แล้วเจ้ยก็จะลาแล้วจำปา
เตรียมกระเป๋าใบใหญ่
จะลาแล้วลา
ดง
นี่ก็
จำปาดงแล้วเจ้ย
เจ้ยก็จะลาจำปา
โอ้
มามามา
ดงแล้ว
กระเป๋าใบนี้นะคะ
ขอเจ้หน่อย
ตอนนี้ก็ตั้งไว้นี่นะเอฟ
ของคุณวนิดานะคะส่งมาให้
ซีเอ้ยโกโก้โอ้ยไม่ได้ตั้งไม่ได้กินโกโก้กันเนาะ
อ๋อ
ไม่ได้ตั้งหม้อ
คุณวนิดาส่งมาให้เออ
นี่นะคะ คือตอนแรกตอนแรกเขาก็ซื้อซื้อไว้ว่าจะใส่ของแต่ว่า
อืม
ทีนี้เขาละทางโลกแล้วก็ทางการแล้วเนาะ เขาก็เลยว่า
ก็เลยให้เอามาขาย
เออเอาไปขายให้หน่อย
ว่า
ก็จะได้ให้ลูกสะใภ้เขาลงทุนขายของเขาเป็นแม่ลูกอ่อนนะอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร
อ๋อ
ก็เลยเขาก็เลยขายน้ำปั่น
อ๋อ
เปิดร้านตลาดน้อย หน้าบ้านนะ
ตลาดน้อยหน้าบ้าน
อย่าลืมนะเสื้อ
เออตลาดน้อยหน้าบ้าน
คิดถึงคนให้นะ
แล้วก็มี
คิดถึงประจำ
โอ
คิดถึงให้นะก็
้เสื้อใช่ไหม
เชื่อนะคะป้าไทยบ้าน
เสื้อก็ใส่กลับไปเลย
เมื่อเมื่อคืนนะคะเพราะว่าจะไปลงเมืองป้าไทยบ้านก็เลยเอาเสื้อสีขาวมาให้
เออ
ก็เลยได้ไปสู่
มันมีหลายตัวที่เขาแจกกันนะ
ก็เลยคิด ที่คิดถึงคนให้ก็คิดถึงประจำมาละคนให้เนาะ
อ๋อนี่ล่ะ
นี่นะคะกระเป๋าใบใหญ่นะคะเจ้ยก็บอกว่าจะลาแล้วจำปาดงนะคะแต่ก็ยังจำปาดงอยู่ตลอดนะ
ค่ะจำปาดงตลอดนะคะ
คือลาไปแค่แวบไปแวบมาไปไป
ค่
ลา
มามามา
ะ
ไม่ได้ใช่ไหมเจ้ย
มาไปไป
ลาไม่ได้แล้วเราลงเรือลำเดียวกันแล้วต้อง
อืม
จ้า
พากันพายไปให้ถึงฝั่ง
อืม
แมน
นะคะ ต้องไปไปมามาเนาะไปทำไปหาหน่อมงหน่อไม้ขายบ้างพอได้ค่ารถ
อืม
แล้วก็มาเนาะ
เออเห็น
ก็มา
เห็นว่าตลาดน้อยตอนนั้นน่ะปังมากเนาะแม่ทิน
ก็ปังปังอยู่สองสามวัน
อ๋อ
ฟังอยู่
ปังเลยส
ปังอยู่สองสามวัน
ตลาดตลาดว่าคำใสนะ
ใช่ตลาด
อ๋อ
ที่สามแยกกวนหินนั่นแหละ
สามแยกนะโอ
ก็ปังอยู่เพราะ
้
ได้ข่าวว่าขายได้วันละพันเลยใช่ไหมแรก
ว่า โอ้ก็ทำแบบให้ป้าดาสะออนเพราะว่าป้าดา
เออ เอ อโอ้ยสะออนอยู่เด้อยังคิดฮอดอยู่เด้อขายหน่อไม้ก็เด้อ
อยากไปอยู่แมันบอก
เออก็ป้าดา
ป้าดาอยากแยกร่างไปอยู่
แต่ว่า
ฮะ
ไม่ไปดีแล้วเพราะว่าร่างกายเขาไม่แข็งแรงหาหน่อไม้ไม่ได้แล้ว
ๆนี่ไงแม่แม่บุญถินยังหอมเลยเนาะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เพราะว่า
หาหน่อไม้ไม่ได้แล้วเดี๋ยว
ต้องเข้าป่าทุกวันในตอนเช้านั่น
ไปแต่เช้าเลยบอก
ไปแต่เช้ากลัวไม่ทันลูกค้าพอมาก็ไม่ได้ทำอะไรก็วิ่งไปก็
อ๋อ
สับสับสับแบบตัดหัวตัดหางแบบให้มันสวยแล้วก็เขาก็น่าซื้อเนาะเพราะว่า
อ๋อ
เออ
เรา
มัน
ไปนี่เราไป
ทำสวย
สดๆเนาะ
เราไปตั้งแต่เช้านะแม่ถิ่น
ใช่ ใช่
ข้าวน้ำไม่ต้องห่วงเที่ยงแล้วก็มา
ไม่ต้องห่วง
มาแล้วก็ไปกินข้าวที่ตลาดเนาะเพราะว่า
บางทีก็โอ้ยหิวจนสั่นก็ยัง ทำนั่นแหละทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกิน
เออ
อ๋อ
หาหาหน่อไม้
แล้วหากับใครบ้าง
ก็มียายแตงโมไปขายด้วยกันป้ายุป้าป้าแยงแล้วก็ป้าป้าปานนั่นแหละไปขายด้วยกัน
อ๋อเขายด้วยกันน่ะ
ใช่ไปขายด้วยกัน
หาหน่อไม้แล้วก็ไม่ได้กินข้าวแล้วไปตลาดแล้วก็ไปขายก่อนเนาะ
ถ้าเราถ้ามันน้อยคนก็ของมันน้อยก็เลยเขาก็ไม่ค่อยแวะแต่รถผ่านไปผ่านมาน่ะประจำแต่เขาก็ไม่แวะซื้อ
แล้วก็ไปตั้งอยู่ที่ตลาดน้อย
อ๋อแล้วแต่ตอนนี้มีใครบ้างขายอยู่นั่นน่ะ
ตอนนี้ก็ไม่มีใครแล้วเขาก็ไปกวนบุญ
อ๋อเขาไปซื้อคนบุญมันเยอะเนาะ
เขาเขาป้าป้าแยมก็ไปขายตรงนั้นแหละไป
อืม ไปขายที่คนบุญแล้วไม่มีใครขายแล้ว
ใช่ ไม่มีใคร
ที่นั่น
ก้นบุญไกลจากบ้านบ้านแม่คำใสเยอะไหม
มันเหงาบ่มันมันเหงาบ่ มันเงียบบ่
ก็ไม่ได้ไกลไม่ได้ไกลหรอก
ไม่ไม่ได้ไกลแต่ว่ามันมันไม่มีเพื่อนเพื่อน
เพราะว่าทางผ่านตรงโน้นนะเขาจะไม่ค่อยจอดนะตรงนี้น่ะ
คือมันอยากมีเพื่อนเนาะ
ไปจอดโน่นบอก
ใช่เขาก็จะไปแบบ ทางโน้นมันมันมีทุกวันแต่ของเราบางทีมาหาไม่เห็นเนาะเพราะว่า
อืม
ไม่ได้ไปทุกวัน
เขาก็เลยไปขายด้วยกันกับที่บ้านคุณบุญ
เขาก็เลยไปบ้านกวนบุญ ป้าป้าแยงก็ไปโน่นนะไปนั่งเพราะว่าเขามีเขามีหลายอย่างอยู่แบบเป็นภูภูเขานะเขาก็กลัวมันเนาะไม่มีใครซื้อเขาก็ไม่กลับมาอีกเขาก็เลยไปขายตรงนั้น
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็เลยไม่ได้ขาย
พอได้ขาย บางทีก็ยายแตงโมก็ไปขายกระต๊อบยายอุ่น
อ๋
ขายกระต๊อบยายอุ่น
ขายกระต๊อบยายอุ่นก็พอได้ขายเขาบอกว่า
อ
เพราะว่ามันมันไม่ได้ขี่รถไปไกลเนาะ
อ๋อ
ก็เลยมี
ก็คุยให้เพื่อนๆเนาะฟังเพราะว่าเราเป็นแม่ค้า
อ่ะ กิน ก็เดิน อ่า
ตอนนี้ก็ลงกลับไปนี่ก็เหมือนเดิม
เจ้ยก็หอบกระเป๋านะคะใบใหญ่กลับ
นี่นี่นะคะกระเป๋าใบนี้ท่านได้แต่ใดมา
วันหลังไม่ได้กระเป๋าใบนี้นะวันหลังต้องสี่กระเป๋ามา
อันนี้ก็ได้จากคุณวนิดานะคะคุณวนิดาส่งมาให้นะคะเป็นผ้าคลุมไหล่แล้วก็เป็นกระเป๋าสองใบนี่แหละโอ้ใบ
เออ ส่งมาให้ อ๋
อืม
ของได้เบ้อเร่อเลยนะคะ
อ อ่า
แม่ทิน
ก็ต้องขอบคุณนะคะ
จะลาจำปาดงแล้ววันนี้
ต่อไปแม่ทินต้องใส่ต้องซื้อกระเป๋าลากนะเหมือนเดินทางน่ะ
กระเป๋าลาก
มันมันจะเท่นะ
ก็ให้ให้ได้ที่ได้ทางก่อนเพราะว่ามาอยู่กับย่าชีก็ดีย่าชีก็ดี
ก็ประมาณนี้นะ
โอ
ดีมากเลย้นะคะให้มาอยู่เป็นเพื่อนเนาะ
ย อยู่ด้วยกันนี่มันอบอุ่นนะ
อืม
ก็ก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณย่าชีด้วยนะคะ
แบบกระเป๋าเดินทางนะแม่ทิน
จ้
แม่ทิน
เพราะว่า
า
ได้มานอนเป็นเพื่อนแล้วก็จะได้ไม่เหงาด้วยเนาะเพราะว่าอยู่ที่ร้านแอดชิเขาก็ให้อยู่แต่ว่ามันไกลผู้คนเขาก็บอกว่าไปอยู่กับย่าชีเลยเพราะว่า
จ้า จ้า
มัน ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
ก็แม่ดาก็บอกว่ามานอนกับแม่ดาก็นอนได้
แม่ดาก็ดีนะคะป้าไทยบ้านก็ดีนะคะเพื่อนๆนะคะ
อัดปลากระป๋องก็อุ่นด
ดีกันทุกคนนะคะเขาก็ต้อนรับเป็นอย่างดี
ี อืม
แต่แม่บุญถิ่นก็ไม่ค่อยยุ่งยากเนาะเพราะว่าเราไปอยู่แต่มาแค่หลับนอนอาบน้ำเนาะก็
ก็ไปอยู่ที่ครัว
ไปอยู่ที่ครัวเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยสบาย เพื่อนๆก็ให้ความต้อนรับแบบโอ้ แม่ดาก็ให้มานอนกับแม่ดา
นี่นะคะ มานอนกับแม่ดาก็ได้นอนได้
ป้าไทยบ้านก็เนาะเหมือนกันนะคะเราก็แต่มาอยู่กับย่านะคะ
เนี่ย
บ้านย่าเพราะว่าสะดวกสบายมากเลย
เห็นไหม แม่ถินสมัยแต่ก่อนเราอยู่บ้านเช่านะเห็นไหมเราอยู่ด้วยกันสี่ห้าคนน่ะ
กว้างขวางนะคะก็อยู่แม่เดินเนาะ ไม่มา
ตอนที่เราอยู่บ้านเช่าน่ะ แล้วเรามาอยู่ที่ครัวเราก็นอนกันได้แบบสบายสบาย
นอนได้อยู่เนาะแต่ว่าเขาก็อยากให้เราแบบ
เออ
ได้อยู่แบบสบายเนาะก็อยู่ที่นี่นะคะคุณ
อ๋อ
แต่ที่นี้ก็ประมาณนี้
ป้าก็นั่นแหละ
นี่นะคะ
มีความแบบโอ้
กระเป๋าแม่เจ้ยนะคะ มีทั้งผ้าห่มนะคะ
ก็
มีทั้งเสื้อผ้ามีทั้งหมอนนะคะ
มีทุกอย่างนะคะ เอามาใบเล็กๆก็
แม่ดา แม่ดาก็เลยแนะนำว่าให้เอาเป็นกระเป๋าเดินทางนะลากเอานะ
โอ้เนาะ
ถ้าแบกแล้วมันหนักนะนี่ดูดิสิ
ก็หนักแล้วเนาะ
เนี่ย
ก็
กว่าจะเดินลงไปถึงปากซอยนะคะ เราอยู่ท้ายซอย เดินลงไปถึงปากซอยโอ้ยหนักถ้าเป็นกับถ้าเป็นกระเป๋าลากนะ
มันเป็นแบบพกพานะคะไปไหนมาไหนก็เนาะ ค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ
ถ้าเป็นกระเป๋าลากนะมันจะโอเคนะ
ก็ ประมาณนี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
นี่แม่ถิน ถ้าเรามานะหน้าหนาวนี่เราเก็บกระบอกมาแล้วเราก็มานั่งผ่ากันนี่
นี่นะ
ฮะ
กระบุกนะคะ
ตุกกี้มาบ่ นี่เราก็จะเก็บ
แม่ดานะ
เก็บกระบอกมาผ่านะแม่ดาว่าจะ
โอ้ มันเต็มมากเลยเนาะ
เต็มสวยนะลูกสวยแล้วก็ผ่าง่ายด้วยนะแม่ถิน
สวยมากเลย เหมือนอยู่บ้านเราเลยเนาะ
เออเนี่ยเก็บมาตากแดดไว้นี่เราก็นั่งผ่ากันนะ พอฝนไม่ตกนะ แล้วก็นั่งผ่าแล้วก็คั่วกันกินอร่อยอร่อย นี่ทุกคนก็เตรียมตัวแล้วนะคะเตรียมตัว
ตัวไปแล้ว
เพราะว่าเราจะเราจะอยู่ในห้องแค่หลับนอนแค่ตอนกลางคืนเนาะตื่นเช้ามาเราก็ออกไปแล้วนะคะ กว่าเราจะเข้าบ้านเราก็กินข้าวที่ครัวกลางอิ่มแล้วก็กลับบ้าน นอนแค่นั้น
สบายสบาย
เออพายกระเป๋าดูสิหนักไหม
นี่นะคะได้ท่านได้มาจากคุณวนิดา
เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หันหน้ามาหน่อย
เดี๋ยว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 เอาหน้าปกก่อน
อ่ะมา
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวนะแม่ถินอ่ะสวยๆ โอ้บายบายหน่อยบายบายก่อน เออลาเลย <laughs> จำปาดงเจ้ยจำปาดงลาจำปาดงแล้ว
เอ้ยลาไปไม่กี่วันเดี๋ยวก็มาใหม่
เออ อ่ะบายบายใหม่ดิบายบายใหม่สินี่สวยๆหน่อยเออ อ่าเดินทางปลอดภัย อย่าลืมฝากหน่อไม้มาเด้อสิมาต้มมาแกง
เจ้าสิต้มบ่โอ้ยเจ้า
ต้มว่าสิต้มดอก
มันมีถ่านไหม
สิต้มนะ
ฮะ
คอยเสือมา
พื้นก็ได้เด้อนะพื้นคอยเก็บไว้อยู่
คอยเอามาดิบๆได้คอยไม่ได้เอามาเป็นต้มได้บางเทื่อ
เออ ไม่ต้องเอาหลายก็ได้ดอกเอาต้มนึงก็ได้
มันบ่อึดบ่อยากแล้วทำไมงานนี้
ถ่านมันไม่มีแล้วนะนะก็ระเบานะมันไม่มีถ่านแล้ว
เอาสักแกงนึงก็ได้ค่อยคอยสิต้มเองดอกนี่คอยสิต้มนี่นี่เตา
เจ้าสิเอาคอยเสียมาฝากอยู่
เออเตาฟืนคอยก็มี
แต่มันไม่มีถ่านมันจะลำบากไม่มีถุง
เอามาแล้วเจ้าต้องทำเองเด้อ
เออ ถ้าถ้ามันลำบากก็ไม่ต้องยุ่งยากหน่อไม้เรามีอยู่
มันมีเยอะหน่อไม้บ้านเรานะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ